ไม่ค่อยแรง
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมเกี่ยวแล้วนะครับ แต่เหลือเครื่องนะครับ แรงยังไม่ผ่านนะครับ รอช่างเอนะครับปั๊มกาวนา แรงไม่มีครับ <laughs> โอ้ เหมือนไฟไหม้เลยครับ อ๋อกำมนายังไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเอมาเช็คครับ พอรู้แล้ว พอ เลื่อน โอเค รู้แล้ว ถอย ปั๊มไม่สู้เลยครับ ปั๊มไม่สู้เลย โอ้ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวทำกาวนาหน่อยก็ แต่ก็ให้โชเฟอร์เลี้ยวเบาๆ แต่น่าจะวิ่งไวอ่ะคันนี้ น่าจะวิ่งอยู่นะ เพราะเจ้าของเก่าเขาทดวินมาแล้ว ยังไม่ได้ลองวิ่งดูอ่ะ ลื่น ไม่แต่ฟังเสียงปั๊มมันก็รู้มันปั๊มมันก็ไม่ค่อยสู้ ถ้าได้สู้ยิ่งกว่านี้ก็เวลาบิด อันนี้ก็บิดยากด้วยเพราะมันเป็นหินคลุก บิดยาก
เจอไทยเซ็งอ่ะ
นี่คันนี้ก็เหมือนกันนี่ คันใหม่ครับ2 ปี แต่ปั๊มไม่สู้เลยครับ เหมือนกันนี่สู้โอ้สู้สัก20 กว่าปีไม่ได้ครับ คันนั้น
เจ็บปับฟาดเลย
<laughs> คันนี้ก็สู้อยู่ครับ ของเสียกลืน
แรงแรงรถแรง โดนเจไม่ได้วิ่ง
รอช่างเออยู่นะครับ ช่างเอก็งานเยอะนะครับ โอ้โห ไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับ
เอียวนี่เอียวนั่นแหละ
<laughs> อันนี้ทีมงานได้อะไรกินกันครับ ลุงพร ลุงพร โอ้ ลูกค้าเมื่อไรมาเอารถนี่
โอ้ยสิบพอยอีกแล้ว
โอ้ ลุงพร โทรไปก็ไม่รับอีก
นี่กินตีน
ฮะ สงสัยลูกค้าจะ โอ้ กินตีน
ขาวัว
โอ้ ขาวัวครับท่านผู้ชมหยอกกันเล่นนะครับ
ซุป
เดี๋ยวว่าพูดไม่เพราะ
หวานหวานสมอไหมสมอ
ลุงพรนี่ลูกค้านี่โทรไปไม่รับเลยนี่ นัด2 นัดแล้ว
พุธพฤหัสเสร็จมาอาทิตย์อีกสองนัดแล้ว
มาอาทิตย์อีกแล้วครับ
เดี๋ยวสิพอย
สงสัยจะได้ กินมัดจำแล้วก็ลดลงอีก
สิพอย
<laughs> เอาราคาพิเศษให้คนต่อไปเลย
สิพอยคอนเทนต์ใหม่
เดี๋ยวสร้างคอนเทนต์ใหม่นะครับ ฝากติดตามทีมงานเราด้วยครับ ทีมงานวีระดั้มแต่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ เป็นกำลังใจให้ ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ได้หารถหาอะไรให้ได้ดูกันครับ ได้ให้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ วันนี้ทีมงานก็เลิกงานแล้วนะครับ นี่ มีต้มขางัวนะครับ แล้วเอาเนื้อออกมายัง ป้าหมื่น โอ้ ป้าหมื่นนี่ พ่อครัวแบบอร่อยมากนะครับ พ่อครัวคนนี้ ทำอาหารได้อร่อยมากครับ แบบไม่ต้องใส่ชูรสนะครับ คนนี้ไม่ธรรมดา ฝากติดตามด้วยนะครับ ต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ